การเตรียมก่อนเริ่มเกม แยกการ์ดแต่ละชนิดประกอบด้วยการ์ดสุขภาพดี การ์ดสุขภาพเสีย การ์ดจบเกม และการ์ดพิเศษ สับรวมการ์ดสุขภาพดีและการ์ดสุขภาพเสียเข้าด้วยกัน จากนั้นแจกการ์ดให้ผู้เล่นคนละห้าใบ นำการ์ดจบเกมและการ์ดพิเศษใส่ลงไปในกองแล้วสับรวมทั้งหมดอีกครั้ง จากนั้นนำการ์ดที่สับเสร็จแล้วไว้ตรงกลางวงเพื่อเริ่มเกม ในหนึ่งเกมมีสี่ action โดยหนึ่ง turn ให้เลือกทำเพียงหนึ่ง action action ที่หนึ่ง การสะสม เป็นการจับคู่การ์ดสองใบขึ้นไปแล้ววางไว้ข้างหน้า action ที่สอง การทิ้งการ์ดสุขภาพเสีย คือการนำการ์ดสุขภาพดีห้าใบแบบไม่ซ้ำกันมาวางไว้ตรงหน้า ถึงจะสามารถทิ้งการ์ดสุขภาพเสียได้หนึ่งใบ โดยไม่ต้องสนใจแต้ม action ที่สาม การ challenge คือการที่เรามีการ์ดสุขภาพดีมากกว่าที่เพื่อนสะสมตรงหน้า กรณีที่หนึ่ง ผู้ที่ถูก challenge ไม่มีการ์ดสุขภาพดีเหมือนกันในมือแล้ว ก็ต้องนำการ์ดสุขภาพดีนั้นให้ผู้ที่ challenge ทั้งหมด กรณีที่สอง ผู้ที่ถูก challenge มีการ์ดสุขภาพดีเหมือนกันในมือ ผู้ challenge ต้องนำการ์ดสุขภาพนั้นทั้งหมดให้กับผู้ที่ถูก challenge action ที่สี่ การบริจาคการ์ด คือการคว่ำการ์ดสุขภาพดีให้เพื่อนด้านขวา การจั่วการ์ดหลังจบ action สามารถเลือกได้สองแบบ หนึ่ง สำหรับคนที่ชอบความเสี่ยง คือการหยิบการ์ดจากกองจั่วสองใบ เพื่อเป็นการจบ turn สอง สำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยง คือการหยิบการ์ดด้านบนสุดจากผู้เล่นทางซ้ายมือที่ผู้เล่นบริจาคให้หนึ่งใบ เพื่อเป็นการจบ turn วิธีสะสมการ์ดพิเศษ นำการ์ดพิเศษจับคู่กับการ์ดสุขภาพดี และบอกประโยชน์ของการ์ดสุขภาพดีใบนั้น เพื่อเป็นการสะสม การจบเกม เมื่อผู้เล่นจั่วได้การ์ดจบเกม ผู้เล่นคนนั้นจะได้เล่นเป็น turn สุดท้าย ก่อนที่จะจบเกมและนับคะแนน วิธีการนับคะแนน หลังจากเกมจบลงแล้ว เราต้องทิ้งการ์ดสุขภาพดีทั้งหมดบนมือไว้ตรงกองกลาง จากนั้นจะนับแต้มจากการ์ดสุขภาพดีที่สะสมไว้ข้างหน้าของผู้เล่น ส่วนการ์ดสุขภาพดีที่นำไปลบล้างการ์ดสุขภาพเสียสามารถนำมานับแต้มได้ นำแต้มการ์ดสุขภาพดีมาหักลบกับคะแนนการ์ดสุขภาพเสียในมือ คนที่มีแต้มคะแนนสุขภาพดีมากที่สุด คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ